กลับเข้าสู่ช่วงช็อปชิลๆกันค่ะ และแน่นอนนะคะว่าช่วงนี้คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่อาร์ตเจ้าประจำที่มาทีไรก็ต้องมาคุยตลอดเลยพี่อาร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ช่วย
แน่นอน <laughs> มานี่พี่อาร์ตต้องพูดประโยคนี้ตลอด คุยกับพี่วินมาอีกแล้ว
ครับ
เรื่องของความน่าสนใจของ K-GLOBE และ
อืม
ก็คิดว่าเรื่องเนี้ยถามใครก็คงจะไม่เข้าใจเท่าถามพี่อาร์ตแน่ๆ
อ่าฮะ
ก็เลยจะรู้ว่า K-GLOBE เนี่ยมีนโยบายการลงทุนยังไงคะ
ครับจริงๆ K-GLOBE เนี่ยชื่อย่อมันมาจากอ่า K Global Equity
อืม
นั่นโดยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับนโยบายของ
หุ้น
K-GLOBE เนี่ยคือว่าเราจะไปลงทุนในกองทุนอื่นๆอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
เราก็จะเป็นการลงทุนโดยลักษณะว่าจะเป็นในหุ้นที่จดทะเบียนทั่วโลก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้เราจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า Fund of Fund คือตัว K-GLOBE เนี่ยจะไปลงทุนต่างกองทุนต่างประเทศหลายๆกอง
อ๋อ
อ่าอ่าซึ่งกองแต่ละต่างประเทศแต่ละกองที่เลือกเนี่ยก็จะลงทุนในหุ้นแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับ
ทั่วโลกเลย
ใช่
แล้วมีมีแบ่งไหมคะว่าให้น้ำหนักกับภูมิภาคไหนมากสุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเอ่อปกติเนี่ยจะมีการอ่าอ้างอิงตัวดัชนีอ้างอิงก่อนคือ benchmark นะครับ benchmark เนี่ยเราจะใช้ตัวที่เรียกว่าเอ่อ เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index นะครับซึ่งมันเป็นดัชนีที่ประกอบด้วยหุ้นทั่วโลกตัวดัชนีเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันก็จะให้หลักๆอยู่ที่สหรัฐ
ค่ะ อืม
นะครับประมาณครึ่งเกือบครึ่งนะครับรองมาก็ยุโรปแล้วก็แถบเอเชียในส่วนของการบริหารของเราเนี่ยก็คือว่าเราจะดูว่าเอ๊ะถ้าตามดัชนีสมมติสมมติบอกบอกว่าดัชนีตอนนี้อยู่ที่อเมริกาประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเชื่อไหมว่าอเมริกาจะดีหรือว่าจะไม่ดีหมายถึงในตัวหุ้นนะครับถ้าผู้จัดการกองทุนคิดว่าโอเคตลาดหุ้นอเมริกามันอาจจะมีความน่าสนใจน้อยกว่า
อืม ค่ะ
ที่เขาเขาคิดไว้นะครับเขาก็อาจจะปรับลดสัดส่วนการลงทุนลงมาในหุ้นอเมริกาให้น้อยกว่า benchmark ก็ได้
อ๋อ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราสามารถทำโดยผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาทำโดยการไปซื้อกองทุนที่เรียกว่ากองทุน อี ที เอฟ
ค่ะ
นะครับที่มันจดทะเบียนซื้อขายทั่วโลก
อืมเขาก็จะเป็นคนบริหารจัดการให้เรา
ใช่เราก็จะคือเนื่องจากว่ากองทุน อี ที เอฟ เนี่ยมันจะ track ตามดัชนีต่างๆเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเราเราเอาตัวดัชนีนั่นแหละมาเป็นเครื่องมือเราแล้วก็เพิ่มน้ำหนักไปในภูมิภาคที่ทางพี่วินเขาเห็นว่ามันน่าสนใจหรือว่ามี
ค่ะ อืม
potential ที่จะเติบโตได้ดีกว่าหรือว่าตัวถ้าเกิดสมมุติว่ามองแล้วเอภูมิภาคไหนที่ราคาอาจจะไม่ได้เยอะมากหรือว่าราคาโอกาสปรับตัวขึ้นของราคาอาจจะน้อยอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะลดน้ำหนักสัดส่วนลงทุนได้หลักๆก็คือจะมีลักษณะมี
อืม
อี ที เอฟ อยู่หนึ่งตัวที่ชื่อว่าเอ่อ
ค่ะ
iShares เอ็ม เอส ซี ไอ World
อ่า
ตัวนี้จะเป็นตัวพอร์ตหลักก็คือตัวนี้เป็นดัชนีที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลก
อืม ค่ะ
นะครับเสร็จแล้ว
ทำตามก่อนทำตาม
อ่ะก็คือถือถือเป็นพอร์ตหลักเอาไว้
อ่า
หลังจากนั้นพี่วินเขามองสมมติถ้าเขามองว่าโอเคญี่ปุ่นดีกว่าอ่าญี่ปุ่นมีโอกาสเติบโตเขาก็จะไปซื้อ อี ที เอฟ ของญี่ปุ่นเข้ามา
ญี่ปุ่น
ถ้ามองว่ายุโรปดีก็จะไปซื้อ อี ที เอฟ ของยุโรปเข้ามาเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอย่างนี้ก็มีการแบบเหมือน manage พอร์ตตลอดเลย
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ใช่ครับ อย่างตอนนี้คือเรามองว่า อเมริกาเนี่ยไม่ใช่เศรษฐกิจไม่ดีนะเศรษฐกิจดีนะแต่ว่าราคาหุ้นที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างสูงราคามันแบบเรียกว่าโอกาส
ค่ะ
upside มันค่อนข้างน้อยแล้วอย่างเงี้ย
เริ่มน้อยแล้ว
เขาก็เลยมีการแบบปรับลดน้ำหนักหุ้นอเมริกาลงมาต่ำเทียบกับ benchmark แล้วก็ไปเพิ่มให้กับในส่วนภูมิภาคอย่างเช่นแบบญี่ปุ่น หรือว่าอย่างยุโรปหรือเอเชียอย่างเงี้ยเป็นต้น
อือฮึแต่ทีนี้ค่ะคือก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันถึงกองหนึ่งชื่อ เค จี เอ เขาก็เลยอยากจะรู้เพิ่มว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติมี
อ่าครับ
เค จี เอ อยู่แล้วแล้ว K-GLOBE กับ เค จี เอ ต่างกันยังไงคะ
อ่าต่างกันตรงที่ว่า K-GLOBE เนี่ยจะเป็นหุ้นอย่างเดียว
อ๋อ
นะครับ เค จีเอ เนี่ยจะเป็นในส่วนของหุ้นกับตราสารหนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอันไหนเสี่ยงกว่า K-GLOBE จะเสี่ยงกว่า
ค่ะ
นะครับในเบื้องต้นก็คือว่าถ้าสมมติเป็นคนที่ยังไม่เคยเริ่มลงทุนเบื้องต้นเลยอยากจะเริ่มลงทุนต่างประเทศก่อน
ค่ะ
อาจจะไปถือ เค จี เอ ก่อน
อืม
เพราะว่าเป็นสินทรัพย์เหมือนกับถือเป็นสินทรัพย์หลักที่มองว่าโอเคอ่ามีทั้งหุ้นและตราสารหนี้ทำให้เราอุ่นใจนะครับทีนี้ถามตัวเราเองต่อว่าแล้วเรายังคิดว่าเศรษฐกิจโลกมันดี
ค่ะ
พอที่จะให้หุ้นมันไปต่อได้ไหม
อืม
ถ้าเราคิดว่าโอเคเศรษฐกิจโลกมันดีเพราะว่าปกติหุ้นมันจะไปไปตามวัฏจักรเศรษฐกิจอยู่แล้วว่าถ้าเศรษฐกิจดีหุ้นจะดีถ้าเราคิดว่าเศรษฐกิจโลกจะดีแล้วเรารับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นเราก็เอาน้ำหนักมาลงทุนใน K-GLOBE เพิ่มขึ้นเพื่อให้สัดส่วนของหุ้นเราเนี่ยมันเพิ่ม
เยอะกว่า
ใช่เพราะว่า เค จี เอ เนี่ยตอนนี้มีสัดส่วนอยู่ในหุ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นตราสารหนี้ซะยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับเงินสดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเรารู้สึกว่าเรารับความเสี่ยงได้มากกว่านั้นน่ะคาดหวังผลตอบแทนสูงขึ้น
อยากได้เลยมือหวาอย่างเงี้ย
อ่าอยากจะได้หุ้นสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เราก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักเงินที่เรามีอีกสิบบาทสมมติมีร้อยหนึ่งใช่ไหมสมมติเราก็อาจจะมาลงใน
อ่าค่ะ
K-GLOBE เพิ่มก็ได้
อืมนั่นคือความต่างเพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองแล้วว่าว่าถนัดแบบไหนแต่ก็ต้องต้องแลกมากับความเสี่ยงที่มากกว่า เคจีเอด้วยอือฮึอย่างนี้อะค่ะเพราะก็อยากรู้เพิ่มอีกว่า
ใช่ครับ
ความความเสี่ยงอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับความผันผวนของเศรษฐกิจโลกถูกไหมคะพี่อาร์ตซึ่งซึ่งทางผู้จัดการกองทุนเขาเขาจะมีการบอกเราก่อนไหมคะ
ครับ ใช่แต่ไม่ไม่ได้บอกก่อนแต่คือกองทุนมันจะเป็นลักษณะว่าเขาประเมินว่าอนาคตเอ่ออีกหนึ่งปีสามปีกลุ่มไหนมีความน่าสนใจ
อืมอือฮึอือฮึ
คือมันไม่ได้ดูแค่เศรษฐกิจอย่างเดียวเพราะว่าต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยเศรษฐกิจมันอาจจะมาช้าหรือว่ามาก่อนตัวหุ้นก็ได้ซ้ำ
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะที่เขาบอกกันว่าหุ้นมันจะเป็น leading indicator ของเศรษฐกิจนั่นหมายความว่าถ้าคิดว่าเศรษฐกิจจะดีหุ้นมันก็มักจะไปก่อน
อ่า อืม
อันนี้ผู้จัดการกองทุนก็จะมองว่าโอเคประเมินว่าเศรษฐกิจภูมิภาคไหนที่ยังน่าสดใสนะแล้วเทียบดูอีกอย่างหนึ่งก็คือดู valuation หรือว่าระดับราคาของหุ้นที่น่าสนใจด้วย
ค่ะอย่างเราเคยคุยกันเรื่อง เค จี เอ อย่างเงี้ยก็อาจจะเหมาะกับการลงทุนแบบเออยาวๆแล้วอย่าง K-GLOBE เหมือนกันไหมคะ
เอ่อก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือว่าด้วยความที่เขากระจายการลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับภูมิภาคนี้อาจจะขึ้น
ค่ะ
ภูมิภาคนี้อาจจะลง
อืม
คือมันไม่สามารถที่จะแบบเก็งกำไรแล้วแบบหุ้นทุกตัวในภูมิภาคจะแบบขึ้นมาพร้อมกันใช่ใช่ยกเว้นบางบางทีถ้าเกิดเกิดวิกฤตหรือแบบเกิดอะไรบางอย่างนะครับ
ขึ้นพร้อมกัน อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นการที่จะจับจังหวะเพื่อลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง
อ
แต่จะเหมาะกับการที่แบบลงทุนไปยาวๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าเศรษฐกิจโลกจะดีซึ่งที่จะทำให้หุ้นดีขึ้นตาม
ืม แล้วอันนี้นี่นับว่าเป็นแบบ Active หรือ Passive คะพี่
อ่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลักษณะ Active บน Passive
Active บน Passive
คือตัว อี ที เอฟ แต่ละตัวที่เราเลือกเนี่ยที่ที่ทางผู้จัดการกองทุนลงทุนเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
Passive
อ่า
เพราะมันเลือกตามดัชนีแตกต่างมันจะเคลื่อนไหวตามดัชนีแต่ผู้จัดการกองทุนของเราคืออย่างพี่วินอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่คอย
มาปรับสัดส่วน
Active ดูว่าโอเคช่วงนี้ภูมิภาคอเมริกาจะแพงแล้ว
อ่า
งั้นขายอเมริกาไปถืออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการปรับไปเรื่อยๆ
โหแล้วสามารถบอกจำนวนได้ไหมคะว่าในใน K-GLOBE เนี่ยมีทั้งหมดกี่กี่ตัว
ตอนนี้มีอยู่ประมาณมี อี ที เอฟ อยู่ประมาณ สิบเอ็ด ตัว
โอ
นะครับก็จะมีทั้งในส่วนของดัชนีทั่วโลกดัชนีอเมริกาดัชนียุโรปถ้าบางช่วงที่เขามองว่ามี
้
sector บางตัวที่อาจจะดูดีเช่นกลุ่ม healthcare
ค่ะ
บางทีเขาก็จะไปถือตัว อี ที เอฟ ของกลุ่ม healthcare หรือบางทีมีภูมิภาคถือบางบางประเทศที่อาจจะมองว่าน้ำหนักในตลาดโลกอาจจะไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามีโอกาสหรือมีความน่าสนใจเช่นอย่างตอนนี้ที่มีในพอร์ตก็จะมีอย่างไต้หวันหรือเม็กซิโกเข้ามาก็คือจะเป็น tactical ที่
อ๋อ
ที่จะคอยเสริมเข้ามาในพอร์ต
โอเคนะเพราะถ้าให้เราไปลงทุนในหุ้นเม็กซิโกเราไม่มีทางไปได้แน่ๆแต่ว่าถ้าเรามาซื้อ
ใช่
K-GLOBE เราจะได้กระจายไปทั่วโลกเลย ขั้นต่ำล่ะคะ
ขั้นต่ำเหมือนกองต่างประเทศของเราส่วนใหญ่นะครับก็คือ ห้าพัน บาท
โอ้ยมีเงินห้าพันได้ซื้อหุ้นทั่วโลก
ทั่วโลกใช่
อ๋อแต่ก็ต้อง มันมันสำคัญตรงที่แบบบางทีเราก็จะอยากได้แต่ผลตอบแทนไง
อืม
เราก็ต้องแบบเผื่อใจในเรื่องของความเสี่ยงเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าอย่างอย่างดูง่ายๆอย่างเดือน อ่าแม้ว่ามันจะกระจายความเสี่ยงแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างถ้าบางช่วงที่ตลาดเกิดความกังวลผันผวนกันหมดเงี้ยเวลาลงหรือเกิด
ค่ะ
panic เนี่ยมันก็เกิดการ sell off หรือการขายกันทั้งทุกตลาดเลยนะครับอย่างในช่วงเดือนอ่ากรกฎาคมสิงหาที่ผ่านมาที่แบบกังวลเรื่องแบบโอ้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจจีนจะแย่อะไรเงี้ยคือกลายเป็นว่าทุกคนแบบกังวลหุ้นทั่วโลกตกปรับตัวลงกองทุนก็ปรับตัวลงเหมือนกัน นะครับ
อืมอืมซึ่ง คิดง่ายๆเราคิดอย่างนี้มาตลอดเลยค่ะว่าลำพังถ้าให้เราหาข้อมูลเองเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ฝากเงินเราให้กับผู้เชี่ยวชาญเขาบริหารจัดการให้แล้วค่าธรรมเนียมล่ะคะพี่อาร์ตคะ
อ่าก็จะมีเสียค่าธรรมเนียมขาเข้า หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็
อืม
management fee เนี่ยอ่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ
ก็ทั่วๆไปตามเรทปกติอยู่แล้ว ห้าพัน นี่คือขั้นเริ่มต้นแล้วก็ได้ลงทุนในหุ้นโลกด้วยวันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่ได้ข้อมูลใหม่เดี๋ยวก็อาจจะคิดว่าไม่ซื้อ เค จี เอ เพิ่มแล้วแต่มาซื้อ K-GLOBE เพิ่ม
อืมถ้าเกิดสมมุติคิดว่ารับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้น เค จี เอ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อย
อืมนะคะถ้าแบ่งตามความเสี่ยงก็จะทำให้เราเข้าใจภาพรวมการลงทุนมากขึ้นวันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตอีกเช่นเคยเดี๋ยวเราคงเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะพี่อาร์ตขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ออกไปลงทุนกับหุ้นทั่วโลกได้ผ่านกองทุนที่ชื่อว่า K-GLOBE ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้ข้อมูลด้านการลงทุนไม่ยากอีกต่อไปแล้วค่ะ สะดวกที่ไหนก็ไปได้ที่นั่นสำหรับธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา ใครจะคิดล่ะคะว่าวันนี้เงินเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาท ก็สามารถทำให้คุณสามารถลงทุนกับหุ้นทั่วทั้งโลกได้แล้ว และที่สำคัญเรามีนัดกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางรายการ Asset Supermarket by KAsset ค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ แพรวศินีนาสวัสดิ์ผุดลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ